ปี 2545 คนไทยออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งเนี่ยข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยบอกว่าอยู่ที่ 5.8 ล้านคน แต่ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานร่วมกับสสส.มาจนกระทั่งถึงปลายปี 2562 เนี่ยคนออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นไม่น้อยกว่า 16 ล้านคน อันนี้ก็คือตัวเลขที่เห็นถึงพัฒนาการที่ค่อนข้างชัดเจน เราก็ส่งเสริมทุกรูปแบบทั้งในเรื่องของที่เป็นเรื่องของเชิงประเด็น ชนิดกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของหน่วยงานองค์กรทั้งสถานศึกษาในที่ทำงานต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับจังหวัดระดับอำเภอ ก็ส่งเสริมในทุกๆมิติ เราได้เปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของเพศและวัยเพื่อเราจัดวิ่งในครั้งแรกๆเมื่อสัก15ปีหรือ20ปีย้อนหลังไปเนี่ยผู้หญิงออกมาวิ่งน้อยมากผลของการรณรงค์เนี่ยจากการที่ส่งเสริมให้คนตื่นตัวเรื่องสุขภาพและสสสเองก็มาเน้นสร้างนำซ่อมเนี่ยทำให้คนตื่นตัวในเรื่องการดูแลสุขภาพมากขึ้นทั้งเรื่องการออกกำลังกายอาหารเรื่องโภชนาการการลดปัจจัยเสี่ยงไม่ว่าจะเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่ถูกบูรณาการเข้ามาใส่ในกิจกรรมที่เราทำเรื่องของการเดินวิ่งและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพก็เป็นผลทำให้เปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงวิ่งเนี่ยเพิ่มมากขึ้นตามลำดับประเทศไทยมีงานจากปี 29 ที่ผมจัดที่จอมบึงไม่กี่สิบงานกลายมาเป็นในช่วงปี 61 62 เนี่ยงานวิ่งเพิ่มขึ้นเป็นปีละมากกว่า 2,000 งานแต่ในคน 16 ล้านคนนั้นน่ะมีเพียงประมาณ 10% เท่านั้นที่ติดวิ่งแล้วก็ไปสนามวิ่งส่วนคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเขาไม่ต้องไปสนามวิ่งก็ได้เขาก็วิ่งอยู่ในบริเวณชุมชนบริเวณหมู่บ้านที่บ้านเขานี่คือสิ่งที่สสต้องการที่สุดคือไม่จำเป็นจะต้องให้เขาไปในงานวิ่งใหญ่ๆหรอกอยากให้เขามีไลฟ์สไตล์มีวิถีชีวิตการออกกำลังกายเป็นเหมือนหนึ่งการพักผ่อนหลับนอนคือการมีสุขภาวะที่มันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตถ้าคุณขาดการออกกำลังกายก็เหมือนกับว่าคุณขาดสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งของชีวิตที่ไม่แพ้กับการขาดอาหารภาคีของเราร่วมกับสสสเนี่ยก็ผลักให้เรื่องของกิจกรรมทางกายเนี่ยเข้าไปสู่เวทีสมัชชาสุขภาพแห่งชาติแล้วก็ออกมาเป็นมติคณะรัฐมนตรีกลายเป็นยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการส่งเสริมกิจกรรมทางกายที่ยังคงขับเคลื่อนอย่างหนักอยู่ในขณะนี้สสร่วมเป็นเจ้าภาพในการที่ทำให้เกิดการประชุมนานาชาติว่าด้วยกิจกรรมทางกายจนกระทั่งเกิดเป็นมติกรุงเทพเป็น Bangkok Charter ก็ทำให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักในวงกว้างและนั่นดูเหมือนว่าจะนำมาสู่การได้รับรางวัลในระดับประเทศในเรื่องรางวัลเนลสันแมนเดลาและอื่นๆถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ภาคีเราได้ร่วมกันทำมาอย่างต่อเนื่อง ผมกำลังนึกถึงเรื่องการออกกำลังกายนึกถึงเรื่องการวิ่งที่จะต้องทำให้มันกระจายไปทั่ว 894 อำเภอ 90,000 หมู่บ้านตอนนี้เริ่มทดลองทำตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมานะฮะชื่อว่าโครงการ Park Run Thailand ทำให้มี park เล็กๆขึ้นที่ต่างๆเครือข่าย parkrun เกิดขึ้นแล้ว 150 กว่าที่ในอนาคตเราจะทำเรื่องจุดเล็กๆเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นให้มันเจริญให้มันงอกงามแล้วมันจะฝังลึกอยู่ในชุมชนท้องถิ่นแล้วมันจะกระจายไปทั่วถ้าไปได้ 90,000 หมู่บ้านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ประเสริฐสุดสำหรับสสส.สร้างนำซ่อมก็จะกระจายไปทั่วแผ่นดินไทย